น้องก็องโต้พี่ชายแอริคนักฟุตบอลสโมสรดังสายเลือดมอญเปิดประมูลเสื้อแข่ง นำรายได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวมอญที่เดือดร้อนจากภัยสงครามที่เมียนมาส่วนเสื้อน้องแอริคถึงมือผู้ประมูลได้เร็วๆนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาทำให้หมู่บ้านท่อมแมะซะหรือธรรมะซะรัฐมอญประเทศพม่าที่เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ถูกทหารเมียนมาเข้าโจมตีด้วยอาวุธหนักเป็นเหตุทำให้อาคารสถานที่สำคัญต่างๆรวมทั้งบ้านเรือนของชาวมอญเกิดเพลิงลุกไหม้เสียหายกว่า 800 หลังคาเรือนส่งผลให้ชาวบ้านที่ส่วนใหญ่เป็นชนชาวมอญต้องอพยพหลบหนีออกจากหมู่บ้านไปอาศัยอยู่ตามป่าถ้ำและซอกเขาเพื่อเอาตัวรอดทำให้ทุกคนมีความลำบากเป็นอย่างมากต่อมาน้องแอริค พงศกร สังขโสภาอายุ 17 ปีนักฟุตบอลทีมสโมสรราชบุรี FC ไทยลีกและเยาวชนทีมชาติไทยรุ่น U20 ปีซึ่งเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยสายเลือดมอญลูกชายแท้ๆของนายสมเด็จสังขโสภาชาวชุมชนชาวมอญบ้านวังกะหมู่ที่ 2 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกมาร่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวมอญ บ้านท่อมแมะซะหรือธรรมะซะรัฐมอญประเทศเมียนมาให้มีความปลอดภัยจากเหตุการณ์ข้างต้นและขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีโดยน้องแอริค พงศกร สังขโสภาได้นำเสื้อตัวโปรดเบอร์ 15 สีน้ำเงินที่ใส่ลงแข่งขันฟุตบอลรายการเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย AFC U17 เอเชียนคัพไทยแลนด์ 2023 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาออกมาประมูลเพื่อหารายได้นำไปช่วยเหลือพี่น้องที่เป็นชาวมอญด้วยกันผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสังขละบุรีเลขบัญชี 679-233-5791 ชื่อบัญชีพระอาจารย์มหาโทหรือพระมหานันทชัยพิทักษ์หงษาเจ้าอาวาสวัดสุธรรมวดีบางกระดีกรุงเทพมหานครเป็นเงินจำนวน 36,500 บาทผู้ที่ประมูลได้เป็นหญิงสาวชาวมอญนามว่าปันสุขโดยมีเจ้าของเพจครูสันจับจุไลฟ์สดการประมูลผ่านเฟซบุ๊กตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 5 เมษายน 2567 นายสมเด็จสังขโสภากล่าวว่าวันนี้ผมได้เดินทางไปพบลูกชายที่สนามฟุตบอลทีมสโมสรราชบุรี FC เพื่อให้น้องเอลิกเซ็นชื่อตรงหน้าอกเสื้อตัวที่นำมาประมูลก่อนที่จะประสานไปยังผู้ประมูลได้คือผู้ที่ใช้นามใน Facebook ชื่อปันสุขเพื่อนำเสื้อไปมอบให้ซึ่งหลังจากที่น้องแอริกประมูลเสื้อเบอร์ 15 ไปแล้วนั้นได้เปลี่ยนเป็นเบอร์ 19 ในการแข่งขันฟุตบอลให้กับสโมสรขณะที่เพจ Facebook ชื่อคมสันจับจุออกมาระบุว่ามาแล้วน้องกองโตกนกสังขโสภานักฟุตบอลดาวรุ่งสายเลือดมอญทีมเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลหัวหินมาราเลนาขอร่วมกิจกรรมประมูลเสื้อเบอร์ 24 การกุศลเพื่อเป็นน้ำใจสู่พี่น้องชาวมอญที่กำลังประสบความเดือดร้อนจากอัคคีภัยบ้านไฟไหม้ 800 กว่าหลังคาเรือนมาร่วมเยียวยาแบ่งปันกันครับเปิดที่ 4,999 บาทชื่อบัญชีพระมหานันทชัยหรือหลวงพ่อมหาโท และสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีสมาคมไทยรามันได้เลยครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับปล.เปิดให้ทุกคนร่วมประมูลได้ตั้งแต่บัดนี้